กดอีกหนึ่งครั้งนะ
อัดได้แล้วใช่ไหม
แล้วมันก็จะอัด
แล้วเก็บผมข้างหน้าก่อนเครื่องที่ถ่าย
วันนี้เรียนกับอาจารย์อาร์ตนะเราไม่เข้านะเรากลับบ้านเลยนะ
ที่ดื้อดีวะ แต่อาร์ตมันเข้าใจก่อน
ฮะ
Gotta catch 'em all.
โอ้น้ำมันเหลือขีดกระพริบแล้วนะ ตุ้ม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  โอ้อยากยกนะแต่มีรถนะ แตะเบรกแรงไปหน่อยนะ ฉันแตะเบรกแรงไปหน่อยนะ ฉันแตะเบรกแรงไปหน่อยนะ ห้าขวบมึงนี่ตกเลย ขึ้นมานะเราจะถ่ายคลิปให้นะ โคตรเท่เลยนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ รถไม่ล้างสักทีนะโอ้โหโคตรเลย เราจะพาไอ้กล้องไปซื้ออะไรกินนะฮะ กล้องไม่ได้เช็ดด้วย เลนกล้องไม่ได้เช็ดด้วย โทษทีรถเราไม่มีไฟเลี้ยว ใจเย็นนะใจเย็นนะ มันอาจลื่นได้นะ โอ้แม่สาวน้อย โอ้อันนี้ก็แม่สาวน้อยหรือมันใหญ่แล้ววะ โอ้ เทโค้งอยากเทนะแต่เทไม่ได้ อย่าเทนะมันอาจตำคนได้นะ เราไม่รู้นะว่ามีคนหรือเปล่านะ แล้วก็เลี้ยวตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะบิดแซงไปเลยนะ อันนี้มันโดนนะ กูว่าแล้ว โอ้โห เราทักทาย R15 แดงนะเขาก็ทักทายกลับด้วยนะ โอ้ดีใจจังเขาทักทายกลับด้วยนะ วันนี้ผมจะมาพูดกวนตีนกวนตีนหน่อยนะฮะ โอ้โหรถจริงทั่ว ไปแล้ว ไม่เห็นกู <laughs> ผมเอาท่อพี่เขามาใส่นะเป็นอาคาปลายดาบนะ โอ้นาวเจ้าช่างเท่จริงๆนะ โอ้นี่มัน R15 นะ โอ้นะ มันเลี้ยวมันไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ เปิดแน่ไฟเลี้ยว เราไม่มีไฟเลี้ยวเลยเราเลยต้อง ใช้สัญญาณมือนะ โอ้โหสาว หมูเจ้าจงยืนแบบนี้เลยนะ โอ้ใจเย็นใจเย็น <laughs> ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น จู โอ้เมื่อกี้ใช้สมาธิกับรถจริงๆนะ เราจะเป็นสตันนะ โอ้โหสตันนะ โคตรมันเลยนะ คลิปนี้ขี่รถมาซื้อเรากินซื่อๆนะ ก็ใครชอบคลิปผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ
คลิปมึงชิวมากเลย
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ